วันนี้เราก็ไปหมายที่ ปลาเยอะมากครับ ที่จังหวัดเลย หมายนี้เป็นหมายที่สุดยอด อันนี้คืออ่างเก็บน้ำอ่างอะไร ชื่ออ่างอะไร
อ่างน้ำพอ
ดูหมายกันครับ มาดูหมายกันวันนี้จะหมายสวยไหมจะเปิดให้เราไหมจะเปิดไหมจะเปิดไหมเปิด อาจ้า จับจับ เบิ่งไม้ครับพี่น้อง จับจับครับหมานบ่ครับหน้า
โอ้ไม่ครับ
ดูครับแหนเต็มครับ มาดูกัน ฝั่งนู้นก็น้ำจะลงอยู่นะครับ สุดยอดครับพี่น้อง วันนี้เราก็ไปหมายที่ ปลาเยอะมากครับ ที่จังหวัดเลย หมายนี้เป็นหมายที่สุดยอด อันนี้คืออ่างเก็บน้ำ อ่างอะไร ชื่ออ่างอะไร
อ่างน้ำพอ
ดูหมายกันครับ มาดูหมายกันวันนี้จะหมายสวยไหมจะเปิดให้เราไหมจะเปิดไหมจะเปิดไหมเปิด อาจ้า จับจับ เบิ่งไม้ครับพี่น้อง จับจับครับหมานบ่ครับหน้า
โอ้ไม่ครับ
ดูครับแหนเต็มครับ มาดูกัน ฝั่งนู้นก็น้ำจะลงอยู่นะครับ สุดยอดครับพี่น้อง วันนี้เราลงแค่5 คันพอครับ
ไหนหมาย ดูหมายนะคะ สะอาดสะอ้านน่าตีมาก
มันเป็นหมายทรหดมากครับบอกได้เลย
โยนได้แค่อยู่ในกรอบนี้แต่ว่าปลาอยู่นู่นกลางหนองนู่นอู้เลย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  พี่น้อง เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับ ลองมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคไปเล็กน้อยครับ ไป ตุ่มเกียบเกียบเกียบ ยังอยู่ในรัศมีที่ยังได้อยู่นะครับ ตื่นๆไกลๆแบบนี้ มีแต่ปลาขาวน้อยเท่านั้นนะครับผม ไม่เป็นแต่ได้ดึงปลาใหญ่เท่าไหร่นะครับวันนี้เพราะว่า ปลามันอยู่นู่นครับ กลางวังนู่นครับ อ้าวไกลไกลนี่เกียบจะมี